โครงการบ้าน Modesta ตั้งอยู่ที่ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันกำแพงคือพื้นที่ที่รถมองเห็นศักยภาพมาตั้งแต่ต้นค่ะ ทั้งในแง่การเติบโตของเมือง ความสงบของย่านที่อยู่อาศัย และการเดินทางที่สะดวกสบาย อำเภอสันกำแพงเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงมากค่ะ ทั้งในแง่ของการขยายตัวของเมือง ความสะดวกสบายในการเดินทาง สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง และความเป็นย่านอยู่อาศัยที่มีความสงบ ใกล้ธรรมชาติ ใกล้ชุมชน แต่ไม่วุ่นวาย รถเชื่อว่าชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากสภาพสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโต และรถมองเห็นว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พื้นที่ฝั่งตะวันออกของเมืองเชียงใหม่ จะกลายเป็นโซนที่อยู่อาศัยใหม่ที่สำคัญ และเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตมาตั้งแต่ต้นค่ะ ความพิเศษของสันกำแพง คือการ balance ระหว่างธรรมชาติ ความสงบ และเข้าถึงเมืองได้ง่าย แต่มองในเชิงยุทธศาสตร์ ที่นี่มีทุกอย่างที่สะดวกสบาย ทั้งโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังเติบโต ถนนสายหลักที่เชื่อมโยงต่อเมืองได้ง่าย จุดนี้เปิดโอกาสให้รถพัฒนาโครงการที่มีคุณภาพชีวิตสูง แต่อยู่ในราคาที่เข้าถึงได้ค่ะ เราศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างใกล้ชิด เห็นชัดว่าคนรุ่นใหม่เริ่มมองเห็นทำเลที่อยู่ได้นาน อยู่ได้จริง และยังมีโอกาสเพิ่มมูลค่าในอนาคต ด้วยการขยายตัวของเมืองที่ไหลไปตามเส้นถนนสายหลัก อย่างถนนสันกำแพงสายใหม่ รวมถึงโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้น เช่น ถนนวงแหวนรอบ 4 ทางต่างระดับ และระบบขนส่งทางมวลชนในอนาคต ทำให้รถมั่นใจว่าความต้องการของคนที่มองหาบ้านมีคุณภาพดีในราคาที่จับต้องได้ จะเติบโตอย่างต่อเนื่องในโซนนี้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราคือครอบครัวรุ่นใหม่ และกลุ่มที่มองหาบ้านหลังแรกในราคาที่คุ้มค่า หรือแม้แต่คนกรุงเทพที่อยากมีบ้านหลังที่สองในเชียงใหม่ ซึ่งทำเลสันกำแพงตอบโจทย์มากค่ะ เพราะไม่ไกลเมือง สะดวกสบายในการเดินทาง และบรรยากาศที่เหมาะกับการใช้ชีวิต โดยเฉพาะครอบครัวที่ต้องการความสงบ แต่ไม่ห่างไกลในจากตัวเมือง สงบ เชื่อมโยง เติบโต สันกำแพงสงบแต่ไม่เงียบเหงา เชื่อมโยงทุกเส้นทาง และกำลังเติบโตอย่างมีทิศทางค่ะ
Modesta. The happiness lives now.